ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในป่าจังหวัดพะเยาเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมแบบนี้ ฝนตกลงมาพรำๆ นะครับ ปีนี้จังหวัดพะเยาเห็ดออกเยอะมากครับ เนื่องจากว่าฝนตกต่อเนื่อง เดี๋ยวผมมาหาเห็ดกันต่อครับ โอ้โห นี่ทุกคน ผมเดินมาเจอเห็ดระโงกเหลือง มันเรียงกันเลยเห็นไหม โอ้โห ดูดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกดอกเลยทุกคน โอ้ หกดอก สวยๆ สวยๆ โอ้ สวยเลยเห็นนะ โอ้โห นี่ หกดอก ออกเรียงกันตรงนี้ ว้าว โห ทุกคนดูนี่ นี่ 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 เห็ดโคนแดงนะครับ ดู ออกเรียงเป็นแถวเลยเห็นไหม โอ้ แต่ถ้าเรามาตั้งแต่เมื่อวานนะ ดอกน่าจะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้แบบ โอ้ ดอกก็จะม้วยแล้ว ดูดิ โอ้ เห็ดโคนแดงครับทุกคน เดี๋ยวมาเก็บกันก่อนครับ โอ้ ทุกคน ถ้ามาตั้งแต่เมื่อวานนะ ดอกเห็ดสวยกว่านี้แน่ๆ อันนี้แบบมันเริ่มจะเหี่ยวละ เราปาดเอาแต่อย่างนี้เลย ตีนเห็ดไม่เอาแล้วนะครับ นี่ นี่ เพราะว่าตีนเห็ดมันเละไปละ โอ้ เสียดายครับ น่าจะมาแต่เมื่อวาน เอ้ย อันนี้ยังพอได้ นี่ทุกคน เห็ดโคนที่เราได้ ผมเอาลงไปวางในกระแป๋งไว้หลายดอกเลยนะครับ นี่ เห็นนะ โอ้โห ถ้ามาเมื่อวานนี้ดอกแข็งๆ เลยนะ นี่ เจอเห็ดระโงกเหลือง เรียงกันสามลูกเลยนะครับ นี่ เห็ดระโงกเหลืองช่วงนี้ดอกโตมาก ได้น้ำฝนนะครับ นี่ เห็ดระโงกเหลือง สามลูกสวยๆ เลยนะครับ โห ทุกคน ทุกคน ดูเห็นไหม โอ้ ทุกคนดูนี่ โอ้ ดูดิ ดูดิ เห็ดโคน ดูมือ ดู โห ใหญ่เท่าผมกลางมือเลยเนี่ย เห็นปะ เห็ดโคนครับทุกคน โอ้ เดี๋ยวมาเก็บก่อน สวยมาก สวยมาก เห็นดูดิ เดี๋ยวหญ้าบาดเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ ทุกคน ดูดิ ใหญ่มาก ดูดิ ใหญ่มากๆ ตื่นเต้นมาก โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ หาตีนมันก่อน เอ้ย โอ้ ดู นี่หนึ่งดอก เดี๋ยวนะ นี่หนึ่งดอก ไป เอ้ย โอ้ ทุกคน ดู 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 <laughs> ใหญ่มาก ว้าว เห็ดโคนโชคดีแล้วครับวันนี้ โอ้ โอ้ อู้ นี่ โอ้ ทุกคน มันใหญ่มาก ดูดิ โอ้ ใหญ่มาก ใหญ่มาก นี่ลงกระแป๋งยังไงเลยเนี่ย <laughs> ดูดิ โอ้ ทับเห็ดทุกอย่างไปหมดเลยนะครับ โอ้ เห็ดโคน โชคดี นี่ทุกคนครับ ผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ดู โอ้ นี่เห็ดโคนที่เราได้ เยอะเลย ดอกโตมากนะครับ แล้วก็นี่เห็ดรวมนานาชนิด นี่ แล้วก็อันนี้เห็ดระโงก มีทั้งดอกตูมดอกบาน แล้วก็มีเห็ดหล่มด้วยนะครับ เห็นไหม นี่ นี่แหละครับ ผลงานเก็บเห็ดวันนี้ครับ